สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 18 กันยายนปี 2567 นะครับผมวันนี้เรามาเจาะลึกสำหรับนะครับคำถามหนึ่งที่เรียกว่าเฟสแรก กลุ่มเปราะบางนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ผู้พิการนะครับผมนะซึ่งจะได้รับเฟสแรกใครบ้างใน2กลุ่มนี้ได้รับเงินนะครับผมนะซึ่งก็จะเริ่มโอนวันที่ 25 กันยายนเป็นต้นไป นะครับผมตามรายละเอียดนะวันนี้ก็ขอมาเจาะลึกแล้วก็ตอบคำถามทั้ง2กลุ่มนะครับพูดถึงผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะเจาะไปในลักษณะแบบไหนนะถึงจะได้รับนะครับรวมไปถึงในเรื่องของกลุ่มผู้พิการด้วยว่าเป็นกลุ่มลักษณะใดถึงจะได้รับเงินนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตรงนี้ซึ่งจะแสดงนะครับรายละเอียดให้กับทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับขอบคุณข้อมูลทางด้านของไทยคู่ฟ้าด้วยนะครับที่ทำรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ เราเริ่มจากในเรื่องของรอบการโอนเงินครับตามที่หลายท่านรับทราบเกี่ยวกับทางด้านของเฟสที่1กระทรวงการคลังครับโดยกรมบัญชีกลางจะเริ่มทยอยจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ 25 กันยายนปี 2567 เป็นต้นไป ซึ่งเขามีวันโอนดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มจากในเรื่องของวันที่ 25 กันยายนปี 2567 อันนี้จำนวนโอนในวันนี้นะครับก็คือ 3.28 ล้านราย ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์นะครับผมก็คือคนพิการหรือได้รับเบี้ยคนพิการ จำนวนทั้งหมด 2.15 ล้านราย บวกกับนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันซึ่งเขาระบุนะครับว่าผู้ที่ถือหรือได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องมีเลขหลักสุดท้ายของบัตรประจำตัวประชาชนนั่นคือเลข13หลักก็คือหลักที่13นะที่นะครับผมลงท้ายด้วยเลข0นะอันนี้ก็ไปตรวจสอบดูตามที่เคยแจ้งท่าน ด้านหน้าบัตรประชาชนเนี่ยจะมีเลขบัตรประชาชนหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา13หลักไปดูหลักที่13นะครับผมถ้าลงท้ายด้วยเลข0นะครับก็จะมีจำนวน 1.13 ล้านรายนะครับของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับเงินเข้าวันที่ 25 กันยายนปี 2567อันนี้คือแจ้งกัน เพราะฉะนั้นหลายท่านก็ถามว่าถ้าเป็นคนพิการหรือได้รับเบี้ยคนพิการอยู่แล้วแล้วก็ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้2เด้งไหมได้สิทธิ์เดียวหรือเด้งเดียวนะครับก็คือได้รับสิทธิ์ของคนพิการนั่นแหละนะครับผมอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่แจ้งกันสำหรับในเรื่องของวันที่ 25 กันยายน 3.28 ล้านรายนะครับ มาดูวันที่ 26 กันยายนนะครับทางด้านของกระทรวงการคลังก็จะกดนะฮะปุ่มโอนเงินเช่นเดียวกันวันที่ 26 กันยายนปี 2567 นะครับก็ราวๆ 4.51 ล้านรายในวันที่26กันยายนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเดียวละ ซึ่งเลขหลักสุดท้ายของเลขบัตรประจำตัวประชาชนครับก็จะมีเลข1เลข2และเลข3กลุ่มนี้ก็จะมีจำนวนราวๆ 4.51 ล้านรายในวันที่26กันยายนนะก็ตรวจสอบไปนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ดูภาพนี้น่าจะชัดเจนนะครับ ในส่วนของนะครับวันที่27กันยายนนะครับผมอันนี้ตามข้อมูลก็อยู่ประมาณ 4.51 ล้านราย ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเดียว ลงท้ายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักที่13ก็คือเลข4เลข5เลข6และก็เลข7ตามลำดับนะครับนี่ฮะก็แจ้งกันนะครับผมทีนี้ในส่วนของวันที่28กับ29ตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ซึ่งก็แน่นอนครับว่าจะไม่มีการโอนเงินใน2วันนี้นะครับเพื่อจะให้ระบบนะครับมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดจากข้อมูลที่กระทรวงการคลังได้ระบุไว้ก็เลยต้องมาโอนเงินนะครับในวันจันทร์ที่30กันยายนปี2567ซึ่งเป็นวันสุดท้ายสำหรับเฟสที่1นี้ มีจำนวนคนทั้งสิ้นอยู่ที่ 2.26 ล้านรายซึ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันเช่นเดียวกันซึ่งเลขลงท้ายหลักที่13ของเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข8และเลข9นะครับผมนะก็ 2.26 ล้านรายนี่ก็เป็นสิ่งที่อัปเดตนะครับเพิ่มเติมและก็ลงรายละเอียดตรงนี้ให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับหมายเหตุนิดนึงครับเขาบอกว่าคนพิการหมายถึงผู้ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านคนพิการผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายถึงผู้ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นเดียวกันในปี 67 นะผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับข้างล่างนี้สำคัญนะครับทั้งนี้นะในกรณีที่จ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรกก็คือตามรอบดังกล่าวนี้นะครับจะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวจำนวน3ครั้งผมรอบเก็บตกนั่นเองนะระบุไว้3ครั้งนะครั้งที่1เนี่ยก็เป็นวันที่22ตุลาคมปี67ก็โอ้นะราวๆเกือบ1เดือนนะอย่าให้เสียเวลานะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่าคำว่าเสียเวลาคืออะไรนะที่โอนไม่ได้นะครับในส่วนของครั้งที่2เนี่ยก็จะไปโอนนู่นละครับ22พฤศจิกายนเลยแล้วก็ครั้งที่3ครั้งสุดท้ายในรอบเก็บตกครับก็จะโอนวันที่22ธันวาคม นะครับโดยเมื่อพ้นกำหนดนะครับในส่วนของ3รอบนี้แล้วแล้วก็โอนไม่สำเร็จนะก็จะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายและถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการพูดง่ายๆคือหมดสิทธิ์เลยนะครับผมทางด้านของคลังก็นะไม่โอนแล้วนะครับทีนี้สิ่งที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังเน้นย้ำนะกลุ่มผู้พิการนะหรือเขาเรียกว่ากลุ่มที่จะได้รับวันที่25กันยายนนั่นคือผู้ที่รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วไม่ต้องไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนแล้วเพราะว่าเขาก็จะโอนเงินนะครับผ่านในเรื่องของบัญชีนะครับนะที่เราได้รับเงินปกตินะอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องไปทำอะไร แต่ในเรื่องของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้แหละครับผมจะต้องตรวจสอบแล้วก็จะต้องไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนใครที่ผูกอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเช่นเดียวกันรอทางด้านของคลังเนี่ยกดปุ่มโอนเงินนะครับแล้วก็รับเงินได้เลยเงินจะเข้าทางบัญชีถูกไหมครับแล้วท่านก็ไปกดเงินสดเนี่ยออกมาใช้ได้นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการตามที่บอกไปได้ทีนี้มาเจาะลึกนะครับอันนี้น่าจะเข้าใจแล้วก็เคลียร์นะหลายท่านก็ได้เห็นภาพนี้หลายๆช่องที่ทำอยู่นะครับหรือว่าสื่อผู้สื่อข่าวต่างๆที่เขาได้นำเสนอเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ก็มาเพิ่มเติมรายละเอียดให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจหลายท่านก็ถามว่าเอ้าเจาะให้หน่อยสิผู้ที่นะครับได้รับเบี้ยความพิการหรือผู้พิการเนี่ยกลุ่มไหนที่จะได้รับบ้างนะครับผมนะรวมไปถึงผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะกลุ่มไหนได้รับบ้างวันนี้เจาะให้ดูเลยนะครับทีนี้ในเรื่องของโครงการนี้เนี่ยเขาก็ระบุว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี67นะครับผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็คนพิการ ในรายละเอียด2กลุ่มนะครับเราดูอันแรกก่อนก็คือกลุ่มผู้ที่นะครับมีบัตรหรือได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 12.40 ล้านรายเนี่ยนะครับเขาก็ระบุนะอันนี้เป็นข้อมูลณวันที่31สิงหาคมปี67นะก็เป็นข้อมูลล่าสุดนั่นแหละ แล้วก็กลุ่มที่2คือกลุ่มผู้พิการมีอยู่จำนวนเนี่ย 2.15 ล้านรายณวันที่31สิงหาคมปี67เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเพราะนั้นรวมทั้ง2กลุ่มแล้วอยู่ที่ 14.55 ล้านรายนะอันนี้คือเป็นลักษณะที่แจ้งจำนวนกันสิทธิที่จะได้รับจากโครงการนะครับอย่างที่บอกครับว่าทางด้านของรัฐสนับสนุนเงินจำนวน 10,000 บาทต่อคนวงเล็บครับโอนครั้งเดียวเลย โดยสามารถซื้อสินค้าและบริการที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตโดยไม่จำกัดประเภทร้านค้าไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆนะครับผมไม่ได้มีเงื่อนไขเพราะว่ามันเป็นเงินสดแล้วเมื่อดำเนินการนะครับโอนเข้าบัญชีเราแล้วถูกไหมเราก็สามารถที่จะไปเบิกหรือไปกดนะครับนะไม่ว่าจะผ่านตู้ ATM เนาะด้วยบัตร ATM ก็แล้วแต่เนี่ยออกมาเป็นเงินสดเนี่ยก็ไม่มีเงื่อนไขท่านก็สามารถจับจ่ายได้ตามที่ท่านพึงประสงค์เลยนะครับทีนี้คำถามเราอยากจะพาทุกท่าน มาดูรายละเอียดสักนิดหนึ่งหรือว่าลงรายละเอียดสักนิดหนึ่งว่าใครได้รับสิทธิ์บ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เปิดหัวไว้นะครับเอากลุ่มแรกก่อนก็คือในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาระบุไว้เนี่ยนะครับคือ3กลุ่มเลยนะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มีเครื่องหมายถูกสีเขียวเนี่ยทั้ง2ข้อเหมือนกันคืออะไรบ้างครับก็คืออันแรกก็คือได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันนั่นแหละซึ่งนะครับท่านเนี่ยใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนในปัจจุบันถูกไหมอันนี้คืออยู่แล้วแล้วก็ถูกที่2ก็คือเป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่ายืนยันตัวตนแล้วนะฮะก็คือได้รับสิทธิ์นะครับในแต่ละเดือนก็คืออะไรครับเดือนละ300บาทถูกไหมที่ให้ท่านไปรูดซื้อสินค้านะครับ750บาทที่เหมาจ่ายในเรื่องของค่าเดินทางอะไรเงี้ยอันนี้คือชัดเจนผมเชื่อว่ากลุ่มนี้รู้ตัวอยู่แล้วนะครับรู้ตัวอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ยากไม่น่าจะลงรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับทีนี้มาในเรื่องของกลุ่มผู้พิการบ้าง ซึ่งอันนี้แหละน่าสนใจแต่ไฮไลท์สำคัญคือตรงนี้ฮะนะครับหรือว่าสิ่งที่ตรวจสอบตรวจเช็คก็คือว่าในเรื่องของนะครับกลุ่มที่จะได้รับเงินเนี่ยก็พูดง่ายๆหรือสรุปง่ายคือที่ท่านเป็นกลุ่มนะครับผู้พิการที่ได้รับเบี้ยผู้พิการถูกไหมแต่ละเดือนในประมาณต้นเดือนอยู่แล้วนะครับผมอันนี้สำคัญก็เป็นไฮไลท์ตามนั้นทีนี้หลายท่านนะครับก็อาจจะมีสิทธิ์ซ้ำซ้อนในกรณีที่ได้รับเบี้ยความพิการหรือมีบัตรผู้พิการอยู่แล้วแล้วก็ได้รับสิทธิ์นะครับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยถูกไหมอันนี้ได้รับสิทธิ์เดียวตามที่เคยแจ้งไปก็คือกลุ่มคนที่มีบัตรหรือได้รับเบี้ยความพิการนั่นเองนะครับอันนี้ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปผูกพร้อมเพย์อะไรใหม่เขาจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของท่านอยู่แล้วนะครับไฮไลท์ที่อยากจะสรุปก็คือว่าในเรื่องของกลุ่มที่2เนี่ยที่บัตรหมดอายุใช่ไหมเขาบอกว่าถ้ากลุ่ม2นะครับเนี่ยต้องไปต่อนะครับในเรื่องของอายุบัตรประจำตัวผู้พิการเสียนะครับในส่วนของกลุ่ม3และกลุ่ม4นะครับต้องไปทำบัตรประจำตัวคนพิการภายในวันที่3ธันวาคมปี67นี้เท่านั้นอันนี้เขาเป็นสิ่งที่จะต้องระบุนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับอันนี้คือกรณีที่ไม่มีบัตรนะหรือเขาเรียกว่าบัตรหมดอายุก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นโดยรวมที่นะครับอัปเดตให้กับทุกท่านได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับทีนี้ในรูปแบบของการโอนนะครับเอาเริ่มจากกลุ่มในเรื่องของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาก็จะมีโอนผ่าน2ช่องทาง ช่องทางแรกครับก็คือพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้ช่องทางแรกนะครับใครผูกอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรช่องทางที่2ครับก็คือเป็นบัญชีเงินฝากธนาคารตามที่ได้ให้ความประสงค์ไว้นะครับอาจจะมีการโอนบัญชีนู่นนี่นั่นถูกไหมครับผมอันนี้สำคัญในส่วนของผู้พิการครับก็มี2ช่องทางเหมือนกันครับก็คือช่องทางที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการที่ได้รับข้อมูลจากนะครับเจ้าหน้าที่ถูกไหมครับกับอีกหนึ่งช่องทางก็คือพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่แจ้งกันนะครับสิ่งที่เขาเตือนก็คือว่าอย่าลืมนะครับเปิดบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ตรวจสอบบัญชีธนาคารต้องมีสถานะนะครับเป็น Active ก็คือเขาเรียกว่ายังปกติใช้งานได้ปกติอยู่นะไม่ใช่เป็นในเรื่องของอะไรครับบัญชีที่ปิดไปแล้วนะแล้วก็การต่ออายุหรือการทำบัตรประจำตัวคนพิการเพื่อรอรับเงินโอนอันนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับถ้าบัตรหมดอายุก็ต้องต่อไป อันนี้ก็เป็นช่องทางในการรับเงินนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นภาพรวมแล้วกันนะยังไงก็มาสรุปให้กับท่านได้รับทราบกันนะช่วงนี้โอ้ฝนตกหนักเลยยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวไงมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวนำมาสรุปแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ